วันนี้จะมา ชำต้น สร้อยไข่มุกนะคะ ก็คือทำครั้งแรกแหละ ไม่รู้ว่ามันจะติดไหม ก็คือ ต้องเตรียมหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นิดนึง เอาไว้รองกระถางนะคะ แล้วก็มีขุยมะพร้าวนี่แบบละเอียดเลยนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นี่กระถาง เดี๋ยวเราจะเตรียม ดินกันเลย เอาหินภูเขาไฟรองก้นกระถาง หินภูเขาไฟจะมีความโป่งหน่อยนะคะ แล้วก็จะตามด้วย นี่ขุยมะพร้าวใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอีกหนึ่งช้อน หกไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อย ทำความสะอาดก็ใส่เข้าไป เกลี่ยขุยมะพร้าวให้เรียบๆนิดนึงนะคะ แล้วคราวนี้เราก็ใช้ สร้อยไข่มุกที่เราต้องการจะขยายพันธุ์ เราตัดไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เสียบลงเข้าไป เสียบลงไป สักสามก้าน เสียบเข้าไปก็ไม่ต้องลึกมากนะคะ ให้เขา อยู่ได้จมลงไปใน ขุยมะพร้าวนิดนึง ประมาณนี้ จากนั้นก็ รดน้ำได้เลยนะคะ พักไว้ในร่มก่อนนะ แต่ว่าให้มีแสง แล้วเดี๋ยวเราจะ มาดูกัน อีกสักหนึ่งอาทิตย์ มาดูว่า จะติดไหม บ๊ายบาย